ขี้เกียจดูแลแหละจะปล่อยลงสระใหญ่เลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูว่ายัง มีปลาในกระชังบ้างเปล่านะครับ ที่ผมลงไว้ อุ้ย อุ้ย โอ้สวย ออกก่อนเฮ้ยอยู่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  อยู่อยู่อยู่ อ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวลากไปดูขึ้นฝั่งนู้นกัน นะครับฝั่งนี้มันขึ้นยากรก บ่อผมลึกไหมเลี้ยงปลาใหญ่ก็น้ำต้องลึกกว่านี้แหละ อุ้ยอุ้ยปลาหนักมาก แล้วน้ำมันลึก เฮ้ย อ่ะเออ โอ้ยโอ้ย ดูดิ ว่าจะเหลือสักกี่ตัว อุ้ยเดี๋ยวดึงขึ้นมานะฮะไอตัวเก่าตัวแรกจะอยู่ไหมมาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยลงบ่อใหญ่แล้วบ่อนี้เลยไม่ใส่กระชังนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยท่านผู้ชมอุ้ยอึบอุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โห ตัวเล็กตัวเล็กอีก10ตัว นะครับ แล้วก็ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง มันหนักหินด้วยแหละผมเอาหินทวงให้มันอยู่ใต้น้ำอ่ะ ท่านผู้ชม มาดูกัน ปลากระโห้หุยเบิ่มเลยท่านผู้ชม อุ้ยเดี๋ยวเราต้องเอาลูกปลาลงก่อน นะนี่เดี๋ยวผมต้องเอาลูกปลาลงก่อน ลูกปลาผมมา10ตัวนะ ลูกปลากระโห้เดี๋ยวเอาลงก่อน นี่1ตัวนะลงก่อนเลยไปเจ้าหนู 1 2นะครับ ต้องหาลูกปลาลงก่อน นี่เพิ่งเอาลงใหม่ผมเอาลงบ่อใหญ่เลยจะได้โตไวสี่ สี่นะครับ ห้าต้องครบ10ตัว นี่ฮะลูกปลากระโห้หน้าตาแบบนี้นะดูปลาดูปากมันก็เรียกว่าปลากระโห้ทำนิ่งทำนิ่ง แต่ได้2ตัว อุ้ยตัวนี้คีบแข็ง อ่ะท่านผู้ชมมาดูปลากระโห้ผม เนี่ย8 9นี่9เลยนะฮะ9ลงไปอ่ะมาดูปลากระโห้ที่ผมลงไว้ประมาณ2เดือน2เดือนที่แล้ว ตอนนี้ก็ใหญ่มากเลย ตอนนี้ผมก็จะได้ถึงเวลาลงเขา สู่โลกกว้างของเขาเลยครับอ่ะ โตไว้นะลูกโตไว้นะลูกโอ้ย จุบนะ อ่ะก็เหลือ2ตัวสุดท้าย คือเขาแถมมาให้ไม่รู้อ่ะเจ้าตัวเล็ก อุ้ยน็อกน็อก เดี๋ยวน็อกไปเลย อุ้ยน็อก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 วะ อุ้ยน็อกเลย น็อกเดี๋ยวน็อกต้องรีบเลยเนี่ย ไปทับมันด้วยอ่ะซูมมาใกล้เลยซูมมาที่มือ อันนี้ไม่ใช่ลูกปลากระโห้นะเป็นลูกปลาบูอ้าวร่วงมาแล้ว